มาทุกคนเอาสบายดีหมดทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ทุกคนเบนหนึ่งลงมาแรงมาเจอทีมได้วะเออเจอแคนได้บ่ฮู้ทุกคนเออบ่ฮู้ชื่อดอก ทุกคนอ่าเคยเจอแคนนี่บ่ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาเด้อเอาแล้วก่อนอื่นเนาะทุกคนเนาะก็ขอกราบสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเลยอ่าก็ถือว่าโดนแล้วที่ว่าเบนหนึ่งบ่ได้มาลงคลิปในช่อง YouTube เนาะอ่าก็สุขสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเลยใครที่เข้ามาแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบนหนึ่งได้ทุกคนเด้อถือว่า support อ่าเป็นกำลังใจให้ เอ บี เฮ็ดคลิปต่อไปแน่ทุกคน แล้วที่ว่าเกมนี้เขาก็จับเป็นตัวละครยินมาทุกคนเนาะ อ่า เดี๋ยวขอฝากเป็นก่อนทุกคนมาเบิ่งเกมนี้สิรอดหรือสิร่วงทุกคนเนาะ อ่า ว่าทีมเบโนหนึ่งนี่สิตบแคนนี้ไปได้หรือบ่ทุกคน อ่า ก็ถือว่า อ่า คอยฟังเขาไปก่อนทุกคน ทุย เออก็ถือว่าคอยฟังเขาไปก่อนส่วนต้นเกมนี่ อ่าก็ถือว่าบ่ได้มาพากเกมโดนแล้วทุกคนพากแบบ อ่า พากคลิปยาวๆนี่นะ ก็ค่อนข้างที่ว่า เว้าบ่ค่อยเลือนบ่ค่อยไล่ได้ทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยในหน้าที่นี้ด้วย มาเดี๋ยวขอฟาร์มมันก่อนทุกคนเนาะสำหรับยินของเฮา ว่าสิรอดหรือสิร่วงสำหรับทีมเฮาก็กดหามาเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าอืมเกมนี้เอาผู้สาวมาทุกคนเนาะผู้สาวอีพิกมาโอ้โหสามมาเจอทีมตึงมาเจอแคนอีกบ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่รอดทุกคน อ่าบ่เป็นหยังเนาะอีพิกก็ อีพิกทุกคนเนาะเดี๋ยวตบอ่าพวกเทพสงครามให้เบิ่ง <laughs> อ่าตอนนี้ก็เกือบเลเวลสี่แล้วทุกคนเดี๋ยวค่อยเลเวลสี่ค่อยไปตบกันทุกคนเนาะ มาตอนนี้เฮาก็ได้เลเวลสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนมาหาคิวดีกว่าจังหวะนี้โอ้โหว่าสิเข้ามากด ulti เอาทุกคนแต่ว่าอ่าฟิกเกอร์นี้ไปก่อนทุกคนเนาะสำหรับอ่าเอ็ดบ็อกนั่นเองทุกคน จังหวะนี้เห็นจูเลียนแวบๆอยู่แถวนี้ทุกคนเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหมันเอานี่ก่อนทุกคนนี่บ่ได้เฉย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ดบ็อกยังบ่ทันกลับบ้านทุกคน เดี๋ยวคอยลวงเอาทุกคนถามตีมันก่อนเอาเอาจูเลียนเอ้ยใจเย็นโอ้แม่งแห้งแต่ว่าจูเลียนนะว่าเขามาจังหวะนี้กด ulti ไปทุกคนนะโอ้โหหวานเจี๊ยบทุกคนเรียบร้อยไปเลย แม่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจูเลียนมาจังหวะนี้เก็บไปสองดือบอทุกคนจังหวะนี้หวานเจี๊ยบทุกคน แม่ถือว่าเป็นทางเซวนาเขาเก็บไปเป็นที่เหียบหอยทุกคนก็ถือว่าได้ สกอร์ไปสองนะทุกคนเอาสองต่อเกมเดียวเขามาเอาเตากันต่อเลยทุกคนจังหวะนี้ เดี๋ยวเขาก็เอิ้นอ่ายูโรล่ามาซอยแน่เพราะว่าเห็นเวทมันแวบๆนะจะได้เวทมันก็สิมาป่วนอยู่แล้วทุกคนเนาะ เออตอนนี้ก็ เกือบตุยแล้วเบโนหนึ่งนี่แต่ว่าเวทเขากำลังเข้ามาจังหวะนี้ว่าจะได้อื้อหือขอกดเอาเตาก่อนแล้วกันจังหวะนี้เขาไปตูมไปโอ้โหอีกบาทเดียวเองทุกคน แต่ว่าสุดท้ายแล้วบอลอดในจูเลียนทุกคนโอ้โหเซวนาเขามาจังหวะนี้เก็บไปได้หรือบ่อีกบาทเดียวอีกบาทเดียวเองจังหวะนี้อีกบาทเดียวเรียบร้อยทุกคนแม่ เบโนหนึ่งตุยไปฟรีเลยมาทุกคนเอาตัดมาจังหวะนี้อ่าทีมเฮาโดนกดอยู่ภายคนหนึ่งขามากดเลยดังยิงเลยแต่ว่าเบโนหนึ่งสไลด์เข้ามาจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหหวานเจี๊ยบโอ้โหให้ลอดเรียบร้อยเลยทุกคนเบโนหนึ่งเก็บไปสองตัวเลย แม่ทุกคนเอาหวานเจี๊ยบเลยยินนี่มันจะเกิดอะไรเว้ยโอ้โหไลล่าใจเย็นก่อนได้ล่ะ มา เดี๋ยวเห็นอ่าเวทมันแวบๆอยู่ทุกคน เฮ้ยโอ้ไปใส่แล้ววะ ใจเย็นยูโรล่าถอยก่อนนะแม่โอ้โห ยูโรล่ายังว่าจะไปบวกกับจูเลียนวะเฮ้ยรอดบ่ยูโรล่าสังเกตเบิ่ง map เลยทุกคนนะ map ไอเบโนหนึ่งกะย้ายไปไกลโพด <laughs> ทุกคนบ่เห็นว่าแล้วยูโรล่าตุยไปแล้ว จังหวะนี้มาดักก่อนทุกคนเนาะอืมอันตีเฮาก็บ่มีคันสิเข้าไปลวงอันไหนน่าจะบ่ได้ทุกคน มีแต่รอโอกาสให้เขามันเออทุยให้มันเข้ามาตีป้อมให้มันเข้าเข้ามันอีหยังวะเข้ามาหลังจากนั้นก็ซอยป้ายข้างมาเรียบร้อยทุกคน โหอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในจังหน่อยได้ทุกคนนะสำหรับการพากย์เกมทุกคนก็ถือว่าบ่ได้มาพากย์ให้ทุกคนเบิ่งก็โอ้โหโคตรดนเลยเด้อ่าสำหรับการเล่นเกมนี่ทุกคน อ่าพากย์คลิปยาวๆนี่ค่อนข้างที่แบบยากแน่ทุกคนเนาะก็ถือว่า อ่าการว่ากันว่าอาจจะมีการเปลี่ยนไปจังหน่อยทุกคนเด้อเออเป็นจังไดก็ช่วยคอมเมนต์เอาได้ทุกคนเด้อมักให้เฮ็ดคลิปตัวใดลงละครละครทุยลงตัวละครตัวใดทุกคนคันมีเวลาว่างๆเฮาก็สิคอยมาเฮ็ดให้เด้อทุกคนเด้อก็ต้องขอโทษขออภัยนำที่ว่าบ่ได้ลงคลิปไป เอฟ ซี หลายคนก็บอกให้คลิปใน YouTube แน่เอ่อโทรมาบอกอยากเบิ่งคลิป <laughs> ไอเบ้เฮ็ดอิหยังน่ะหลากหลายต่างๆนานาแต่ว่ามันก็ บ่มีเวลาเนาะอยากให้ทุกคนเข้าใจแน่ก็เลยอ่าบ่ได้เฮ็ดนะนะ แต่ก็สิพยายามทุกคนสิพยายามเฮ็ดคลิปเรื่อยๆให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันมาตอนนี้เฮาก็ขอฝากไว้ก่อนรายการทุกคน
Terimalah pukulanku. Dah!
มาจังหวะนี้ทุกคนเห็นเอ็ดบ็อก แวบๆอยู่แถวนี้กลับบ้านแล้วหรือบ่เข้าไปจังหวะนี้ตุ่มไปบานนึงทุกคนกดอันตีไปบ่ได้แม่ สิไปไสเอ็ดบ็อกโอ้โหเรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้ทุกคนหวานเจี๊ยบอื้อหือ มันจะเกินอะไรเว้ย อ่าตอนนี้เฮาก็เก็บมาหาคิวแล้วทุกคนเนาะสลับสกอร์ทีมทีมเฮาก็นำมาสิบเอ็ดต่อหกแล้วทุกคน โอ้โหอ้าวตุยไปอีกแล้วเวทกู <laughs> ย่องบ่ได้เลยเว้ยมาจังหวะนี้ทุกคนจูเลียนสิไปไสสิไปใส่จูเลียนโอ้ยมันเห็นทุกคนมันเห็นเข้ามาจังหวะนี้ยัดไปบาทหนึ่งทุกคนโอ้โหหนีบ่หนีบ่จังหวะนี้โอ้โหบ่ต้องใส่อันตีทุกคนจังหวะนี้จังหวะนี้ไปใส่อื้อหือว่าสิบ่ใส่แล้วนะอันตีนะโอ้โหถือว่าเก็บมาได้ทุกคนแต่ว่าตอนนี้สกอร์ทีมไปก็เดินขามนี่นำมาสิบสองต่อสิบสี่แล้วทุกคนแม่ ชิบหายแน่นอนทุกคนเนาะทีมเฮานี่มีแต่เบนหนึ่งคนเดียวขาเลย จังหวะนี้ก็ มาดักก่อนทุกคนเห็นไลล่าแวบๆอยู่นี่ไลล่าจะไปใช้เวลาโอ้โหฟิกเกอร์ไปบ่ทันแล้วน้องสาวเขามาใส่ไปเลยตุ้มตุ้มตุ้มไปเรียบร้อยเลยคน โอ้โหจังหวะนี้บวกกันเละเทะเลยเละเทะเลยจังหวะนี้เขามาใส่ตุ้มตุ้มไปโอ้โหมีหยาเขาตุยไปแล้ว แม่จังหวะนี้แก้แค้นให้ได้หรือบ่ทุกคนอื้อหือถอยแม่จุลลา ยูโรล่าถอยถอยไปเลยยูโรล่าโอ้โหเรียบร้อยทุกคนเนาะอื้อหือเก็บไปสองเลยฟาซ่า โอ้โห แต่บ่เป็นหยังทุกคนเนาะจังหวะนี้เห็นจูเลียนอยู่แวบๆอยู่นี่ทุกคนขอมาแก้แค้นในจังหวะตูมไปบาทหนึ่งกดทันตีเข้าไปจังหวะนี้ตูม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 ไปโอ้โหสวปออกไปบอสุดท้ายแล้วแยบเข้าไปปากแตกไปเรียบร้อยเลยทุกคนแม่มัดแยบตะวันซ้ายได้นี่ <laughs> บอกเลยว่าหนักมันแน่นอน มา จังหวะนี้ก็ใส่กันอยู่เลนกลางทุกคนตอนนี้โอ้โหเอ็ดบอกว่ะอีกน้อยเดียวเองแต่บ่เป็นหยังทุกคนเนาะเดี๋ยวเอาหลอดก่อนทุกคนเอาเอาเอา โอ้โหตัวปวนมาแล้วยี่แต่เฮามีอ่ามีจะเกิดทุกคนเนาะเกือบเกือบแล้วทุกคนเกือบแล้วเกือบตุยทุกคนโอ้โหแห้งแต่ว่า นักเบสนี่เปิดมาจังหวะนี้เขาไปเอาเลยล่ะโอ้โหกดอันตีบ่ได้เขาไปกดอันตีจังหวะนี้กดอันตีโอ้โหพยายามกดอันตีกดจังได๋ก็บ่ได้มันเป็นแม่มันยังวะ โอ้โหตุยไปเลยมาทุกคนเดี๋ยวขอแก้มือใหม่เขาไปจังหวะนี้กดอันติกดอันติกดกดอันติโอ้โหอีหยังวะมันฆ่าอีหยังวะ โอ้โหนี่ก็คือขอตกปกฟองของอ่ายินเด้อทุกคนเด้อแต่หากว่ายินปรับใหม่นะเดี๋ยวให้กดอันตีได้นี่แบบว่าบ่มีตัวใดอ่าสตันแบบกดอันตีถ้ากดไปปุ๊บได้ปั๊บแบบบ่สตันนี่โอ้โหเป็นอีซันที่แบบว่าแม่งโคตรโกงเป็นโกงเลย อันนี้แบบเวลาเขากดอันตีเขามีตัวมาสกิดมีตัวไม่ยังจักหน่อยก็คือกดบ่ได้นะทุกคน อยากให้ปรับใหม่แบบเดียลอสแต่ก่อนเดียลอสเวลาใส่อันตีถ้าหากว่ามีตัวมาสตันนี่มันจะบ่ได้เลย เอออยากให้ปรับใหม่แบบเดียลอสนี่บอกเลยว่าโอ้โหเป็นตัวละครที่แบบแม่งโคตรโกงเลยเข้ามาจุมว่านี่ก็ถือว่าภายคนข้างเพิ่นเก็บหลอดไว้ทีมหอยทุกคนว่าสิมาลัดหลอดไป เออหูสตากรรมแล้วว่าเป็นจังไดตอนนี้ ตอนนี้สกอร์ทีมเฮาสามสิบทุกคนเฮาเก็บมาสิบเอ็ดคิวคนเดียวเฮาอ่าภายคนข้ามสามสิบเอ็ดคิวเนาะสำหรับสกอร์ทีมทุกคน เออเดี๋ยวขอเคลียร์คลิปก่อนจังหวะนี้ทีมเฮาก็ตุยไปหมดแล้วโอ้ยเนาะ จังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบาดไปก่อนหลอดเขาก็มาเป็นทีมหอยแล้วทุกคนสิมาทันหรือบ่ทุกคนจังหวะนี้ขอสื่อแซ่แข็งก่อน เข้าไปไล่ล่าจะตุยแล้วไล่ล่าสิตุยแล้วเข้าไปตุ่มไปบาทนึงจังหวะนี้กดอันตีบ่ได้คือเก่าทุกคนกดแซ่แข็งก็บ่ได้ โอ้โหถือให้หลอดสตันไว้สุดท้ายแล้วก็ตุยไปทุกคนโอ้ยเนาะถือว่าแพ้ไปทุกคนเกมแรก โอ้โหน่าเสียดายไปทุกคนเนาะส่วนต้นเกมมากกำลังดีนะแต่ว่ามาแพ้เลทเกมทุกคนมาเลยทุกคนเอามาต่อกันอีกเกมที่สองทุกคนเอาเกมนี้ก็จับมาเป็นยินคือเก่าทุกคนแต่ว่าเกมนี้มาซูมเจอต่างประเทศก็คือมาเจอทีมอินโดนีเซียนั่นเองโอ้โหมาเบิ่งกันว่าสิรอดหรือสิล่วงทุกคนเกมนี้สิไปรอดหรือบ่สำหรับทีมอินโดเกมนี้เนาะ มา ทีมเฮาก็ถือว่าจับมาเป็นทั้งจอห์นสันเลยก็ทั้งลาปูและคูป้าบ่คูป้าและลาปูเออโปโปและคูป้าเออ แล้วก็ซังเออแล้วก็มีทางเพญายเนาะมา เราก็จับยินมาฟาร์มคือเก่าทุกคนเนาะเดี๋ยวขอฟาร์มมันก่อนต้นเกมแล้วกัน เดี๋ยวคอยมาตบกันทุกคนเนาะคือเก่าคือเดิมทุกคนไปที่รับชมคลิปนี้แล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยทุกคนเป็นกำลังใจในอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อเห็นว่าบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วกัน มาตอนนี้ก็เกือบเลเวลสี่แล้วทุกคนเดี๋ยวคอยมาจัดตอนนี้เวทก็ใส่ก็อยู่เลนกลางทุกคนอุ้ยเห็นเวทมาน้อยหนึงทุกคน สีรอดบ่จังหวะนี้ทุกคนอื้อหือ น่าจะกำลังกลับบาดอยู่ตอนนี้ทุกคนเข้าไปเลยจังหวะนี้จ้าเอทุกคนโอ้โหเรียบร้อยทุกคนเอ้ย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 โอ้โห คิดว่าสิเก็บไปสองบ่ได้ว่าสุดท้ายแล้วถือ โอ้โหนาตาเลียใส่กำจัดเก็บไปไปทีมหอยเขามาจังหวะนี้คนขอแก่โตไม้ตูไปบาทหนึ่งเกือบแตกทุกคนโอ้โหแห้งแต่ว่ายินนี่ว่ะ สุดท้ายแล้วก็หวานเจี๊ยบทุกคนอ้าวอ้าวสิไปใส่นาตาเลียขอเอาคืนเนี่ยนะนาตาเลีย แม่มันไปไวแต่ว่า จังหวะนี้ถือกระแจของจอห์นสันทุกคนเนาะไปไสไปไสอ้าวอ้าวมันบ่ยอมหนีครับมันหนีนี่มันรอดแล้วแต่ว่าจังหวะนี้อืมเกือบรอดว่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วซักเออเขาเก็บมาทุกคน ตอนนี้จอห์นสันก็สปีดรถไปเป็นที่เหียบหอยทุกคน โหเกมนี้โบของหมูแน่นอนทุกคนบ่เจอหมูแน่นอน เจอแข้งแท้ๆเอามาจังหวะนี้ว่าสิเอาบัฟเลยทุกคนเนาะโอ้โหเขามาสิได้หรือบ่บัฟทุกคนโอ้โหได้บัฟมาเป็นทีมหอยแต่ว่าสุดท้ายเบนหนึ่งก็ตุยไปทุกคนโอ้โหเนาะ ถือว่าอมอนเก็บไปจังหวะนี้อมอนมาป่วนขึ้นอมอนมาป่วนขึ้นอื้อหือบ่ให้ดีเดี๋ยวเขามีจะเกิดจอห์นสันเขาไปเหยียบคอมันจังหวะนี้ขอเอาคืนแล้วกันอมอนโอ้โหตบหูไปปั๊มปั๊มปั๊มไปเรียบร้อยทุกคน จังหวะนี้สิไปใส่นาตาเลียขอเอาคืนเนี่ยนะนาตาเลียจังหวะนี้อือหือ มันนาแต่ว่าคือบ่ตายว่าเขาไปจังหวะนี้อีกบาทเดียวโอ้โหล่องหนไปเลย แม่จะแม่นมันดวงแข็งเว้ย
Rasakan pukulan ini. Ya.
มาทุกคนจังหวะนี้เบียทิกสิมาเอาป้อมมาบ่ทุกคนจังหวะนี้อื้อหือเข้าไปทุกคนหวานเจี๊ยบเลย โอ้โหต้นเกมนี่ลินได้ได้ทุกเกมทุกคนต้นเกมแต่ว่ามาเลทเกมนี่อยากเพลวเพลว <laughs> มาจังหวะนี้จะไปใส่ฟ้าซ่าโอ้โหได้เวลาเอาคืนเนี่ยตุยไปบาทหนึ่งอีกบาทเดียวรอดหรือบ่จังหวะนี้อามอนกับบุก้าเข้ามาโอ้ย จังหวะนี้อามอนมันเอาบัฟนี่บ่โอ้บัฟไปแล้วเว้ย คิดว่ามันมีบัฟอยู่นี่คิดว่ามันเอาบัฟอยู่อันเอาเนี่ยอันตีมาพอดีกดเข้าไปนี่ตบหูนะปมปมปมตายแน่นอน <laughs> เอ้ยฮาริสฮาริสฮาริสสิไปใส่ฮาริสอื้อหือคันใหม่คันมือเห็นมอนี่ก็แบบอยากสัตว์นะ <laughs> เรียบร้อยทุกคน แต่มาจังหวะนี้คนสไลด์เข้าไปอยู่ในป่านี่คนกดอันตีเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหเปอร์เซ็นต์หลอดมีศูนย์ทุกคนเนาะ โหเรียบร้อยเลยอ้าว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 นี่เก็บไปสองตัวทุกคน จังหวะนี้ทีมเฮามาจะได้ดี โอ้โหเขามาถือว่าได้เปรียบช่วงต้นเกมทุกคนเนาะได้เปรียบแต่ว่าเลทเกมเนี่ยบ่ฮู้ว่าสิเอาอยู่หรือบ่ทุกคน อ้าวก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งเอาขอย้ำอีกเทื่อได้ทุกคนนะไปที่รับชมแต่ต้นจนฮอดนี้ทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้ได้ทุกคนนะกดหัวโปมือนะมีหัวโปมืออยู่นะกดปุ๊บบาทนึงนะเออเบนหนึ่งก็มีกำลังใจแล้วทุกคน อ่าส่วนนี้เสียงก็มีการเปลี่ยนแปลงแหน่บ่ค่อยสบายทุกคนเป็นหวัดเป็นไอ ไอ้จังหวะนี้ขอฟ้ามันก่อนทุกคนเนาะทีมเฮาก็ใส่กันอยู่เลนกลางพุ่นโอ้โหตุยไปแล้ว เวทเฮาจังหวะนี้จอห์นสันสปีดขึ้นไปแล้วทุกคนจะได้จอห์นสันตามบอโอ้โหตามไปทีมหอยทุกคนว่าเบลหนึ่งยังงมง่ายอยู่นี่อยู่ ยังเคลียร์คลิปเออยังเก็บคลิปเก็บอันนี้อยู่ จังหวะนี้ทุกคนอื้อหือแม่ จะได้จังหวะนี้เก็บไปหมดบอเก็บไปหมดบอว่าสิเข้าไปแล้วทุกคนแต่ว่าป้าเพิ่นได้บาคลั่งไปซะโอ้โหเรียบร้อยทุกคนเนาะ มันอย่าเกินอะไร <laughs> โอ้โหตะกี้เดี๋ยวว่าสิเข้าไปทุกคนเดียวสิว่าไปลาดเพิ่นอีกก็เลยปะเพิ่นคาซะ <laughs> โอ้โห จังหวะนี้ทีมเฮาก็ได้เปรียบเอ้ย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 โอ้โหมาเปิดอันตีผิดคนละมึงอ่ะเรียบร้อยไปทุกคนอ้าวออกมาจังหวะนี้เก็บไปสองสวยงามทุกคนเบียร์ทิกเรียบร้อยเลย โอ้โหมันจะเกินอะไรเว้ยยินเนี่ยเว้ย ตอนนี้ทีมเฮาก็ที่ว่ากดภัยค่อนข้างแบบเละเทะเลยบ่มีไผกล้าออกมาเลยโอ้โหจังหวะนี้ปล่อยมาเข้าไปกัดใต้บ่อใต้บ่อเรียบร้อยทุกคนโอ้โหตุยไปไปทีมหอยจังหวะนี้ว่าสิล่วงเอาเบียร์ทิกทุกคนแต่ว่าบ่กล้าเข้าไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดสิหลุดออกมาให้เบียร์หนึ่งขาเนาะที่นี่เนาะ นี่จังหวะนี้เอาปอบมาลงเลยเอ้ยอมอนอมอนอื้อหือ อมอนเนี่ยมันหล่องหนนะอมอนนี่ เอ้ยมีตัวหลุดออกมาบ่ฟาซ่าฟาซ่าแน่นอนฟาซ่ามันหาวนี่ ฟาซ่ากำลังซีวีสิเกิดมาเฮ้ยเฮ้ยเบียร์ทิก โหย ตอนนี้จ่องสกิลสองไว้อยู่ทุกคนสไลด์เข้าไปแล้วกดสกิลสามไว้ เฮ้ยบินออกมาจังหวะนี้ว่าจังไหนออกมาแล้วโอ้โหกดอันตีก็ไปเรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้หวานเจี๊ยบทุกคน แม่เป็นตามที่คิดเนาะ จังหวะนี้ว่าจะได้เอาบออมอนออกมาดิอมอนอมอนอื้อหือ บอกกล้าคือกันเว้ยอมอนนี่เว้ย กันมานี่ตุยสองแน่นอนทุกคน จังหวะนี้ทางจอห์นสันเนาะก็สปีดรถตามเบียร์ทิกได้บ่โอ้โหบ่ได้ทุกคนตำป้อมป้อมแตก แม่ จังหวะนี้โปโป้เข้าเนาะโปโป้แล้วคูป่าเออ แม่งเกิดทุกคนทั้งเกมนี่ เอาจังหวะนี้เก็บไปเป็นทีมห้อยทุกคนจะได้นาตาเลียขอเขาไปเก็บด้วยว่าโอ้โหเขาไปบ่ทันเนาะ ว่าสิเขาไปลาด จังหวะนี้ฟาซ่าทุกคนเนาะถ่าสกิลสองมาก่อนเดี๋ยวสไลด์เข้าไปกดอันติโอ้โหตุยไปเป็นทีมห้อยทุกคนจังหวะนี้ขอเอาตัวนี้แล้วกัน ขอเอาเลยกันจังหวะนี้ตูมตูมไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหนาทีนี้น่าจะจบได้เป็นทีมห้อยทุกคน เฮ้ยจอห์นสันจอห์นสันแม่ มันจะเกินอะไรเว้ย สิจบหรือบ่จบนี่เพื่อน โอ้ย เดี๋ยวเอาคลิปเข้าก่อนทุกคนน่าจะจบไปได้สบายเลย จังหวะนี้อมอนออกมาจังหวะนี้อมอนจะไปใส่อมอนสลับเครื่องทุกคนจังหวะนี้ว่าสิออกแซ่แข็งแม่ ออกบ่ทันทุกคนเอาว่ากดแซ่แข็งแล้วทุกคนไปซื้อต้นรถคูดาวนั่นเชโอ้โหซื้อเครื่องพิษชีวิตเปลี่ยนเลยว่าสิกดแซ่แข็งแล้วก็แซ่แข็งแบบ เท่ๆเลยนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตุยไปเนาะมามาเบิ่งกันไผได้จักคิวทุกคนเนาะ อ่าน่าจะเป็นอ่าโปโป้และคูป่าเนาะที่ว่า เกิดเกมนี้นะโอ้โหเบโนหนึ่งได้สิบสองคิวเอง โอ้โหบ่ได้ เอ็ม วี พี ใช่ทุกคนเนาะเบโนหนึ่งสวยมีแต่หนึ่งคนเองตายสามแต่ว่านักยิงเขานี่แม่สองคิวตายศูนย์ทุกคน เก็บ เอ็ม วี พี ไปแต่ว่าไผคนขามเละเทะเลยทุกคนโอ้โหอินโดนีเซียกู